สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะ วันนี้นะคะพี่นาจะพาพี่ๆน้องๆนะคะ มาทำความรู้จักนะคะกับน้องหมาของพี่นาอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็ได้แก่น้องข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวเป็นหมาสุดรักของพี่นานะคะ แต่ณวันนี้เนาะข้าวเหนียวไม่ได้อยู่กับพี่นาแล้วนะข้าวเหนียวเขาเป็นพี่ของหมูปิ้งเนาะ จ้ะเดี๋ยวเราไปชมความน่ารักของเขาพร้อมๆกันเลยเนาะไปรำลึกถึงน้องข้าวเหนียวของพี่นากับพี่นาด้วยนะคะ คิดถึงมากๆเลยค่ะเขาจากพี่นาไปประมาณ2 ปีแล้วจ้ะ ค่ะ พี่นาจะบอกว่าน้องข้าวเหนียวนะคะเขาเป็นน้องหมาพันทางนะคะผสมกับบางแก้วเนาะจึงค่อนข้างที่จะดุแล้วก็หวงเจ้าของมากๆเขาจะหวงพี่นามากๆเลยนะคะใครเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะคะใครเข้าใกล้เนี่ยเป็นจะต้องแบบว่าได้เรื่องเลยอ่ะ พี่นาก็ต้องระวังตัวเองไม่ให้ไปจับไปยุ่งกับใครโดยเฉพาะหมูปิ้งพี่นาก็ไม่ค่อยเข้าใกล้นะเพราะว่าเขาห่วงมากเลยเนาะ เขาแบบ ห่วงพี่นาสุดๆนะคะรักพี่นามากๆนั่งตรงไหนจะต้องนั่งด้วยนะคะเดี๋ยวดูภาพไปพร้อมๆกันเลยเนาะ พี่นาออกจากบ้านไปไหนนะคะขับรถไปไหนเนี่ยเขาจะต้องตามไปด้วยทุกที่เหมือนกันนะคะ พี่นานอนบนเตียงนะคะเขาก็นอนข้างๆนะนอนข้างๆเตียง คือนอนด้วยกันด้วยนะคะ ติดกันแบบว่าโอ้โห สุดๆเลยค่ะสำหรับน้องหมาตัวนี้เนาะ เป็นน้องหมาที่รูปหล่อแล้วก็น่ารักสุดๆเลยค่ะสะอาดสะอ้าน ดูแววตาก็จะรู้นะว่าเขาแบบว่าเอาเรื่องน่าดูนะแววตาสดใสคมกริบจ้ะนี่เขาหอมพี่นานะคะ นี่นั่งเฝ้าพี่นาตลอดค่ะ ไปไหนไม่ได้เลยจะนั่งเฝ้าแบบนี้เลยนะคะ แม่ของข้าวเหนียวนะคะ เขามีลูก 12 ตัวนะคะ ข้าวเหนียวเป็นหนึ่งในนั้นเนาะ เขาลูกดกมาก พี่นาก็สงสารเนาะ ก็ไปช่วยเขาเลี้ยง ก็นำมาหนึ่งตัวนะ เลือกที่พี่นารักมาก ถูกชะตามากก็คือข้าวเหนียวนั่นเองนะคะ เป็นน้องหมาของเพื่อนบ้านนะคะ นี่เป็นภาพที่พี่นานั่งเก้าอี้นะคะ เขาก็ต้องนั่งด้วยนะ พี่นานั่งเก้าอี้เขาก็ต้องนั่งด้วยนะ ไม่นั่งด้วยก็นั่งตักเลยค่ะ นั่งตักมาตั้งแต่เด็กนะคะ แต่ทีนี้โตแล้วก็คือเอาแค่เอาขาเทินนะ เพราะว่าเขาตัวใหญ่มากเลยนะนี่ เห็นไหมคะ นั่งตักพี่นานะคะเนี่ย นี่ อันนี้คือท่านั่งเฝ้าพี่นานะ ถ้านั่งแบบนี้นะ ใครอย่ามานั่งนะคะ เก้าอี้ตัวนี้ <laughs> เจอแน่เลย นี่ภาพปัจจุบันนะ ที่ข้าวเหนียวถ่ายไว้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ จ้า เนี่ยเสื้อทุกตัวนะของข้าวเหนียวพี่นาก็จะเป็นคนตัดเย็บให้นะคะ จากเสื้อผ้าของน้องๆที่ไม่ใส่แล้วนะ ข้าวเหนียวก็นำมาใส่นะคะจ้ะก็ขอขอบคุณนะพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะสวัสดีค่ะ